เกิดอะไรขึ้นกับ MK สุกี้สถานการณ์เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตหรือเปล่า จนถึงขั้นต้องปั้นแบรนด์น้องใหม่ในเครือขึ้นมาใช้ชื่อว่า Bonus SUKI เตรียมประเดิมสาขาแรก 16 กรกฎาคมนี้ที่โรบินสันสระบุรี ถึงขั้นที่หลายคนเนี่ยบอกว่านี่แหละคือว่าที่คู่แข่งของตี๋น้อยแล้วก็ลัคกี้สุกี้ค่ะ แบรนด์ใหม่นี้มีความน่าสนใจมากแค่ไหนในหมู่ผู้บริโภคอย่างเราๆมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะต้องบอกนะคะว่า 1 วันมานี้มีข่าวสดๆร้อนๆที่สร้างความตื่นตัวในหมู่ผู้บริโภคอย่างเราไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยนะฮะ เมื่อมีการแชร์ภาพข่าวของเพจสระบุรีโพสต์นี้นี่แหละ บอกว่ามีร้านคล้ายๆร้านสุกี้นะจะมาเปิดใหม่อยู่ในโรบินสันสระบุรี เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเฉลยนะคะว่ามันคือร้าน Bonus SUKI นะคะว่าที่คู่แข่งตี๋น้อยแล้วก็ลัคกี้สุกี้ซึ่งเป็นของเครือ MK Restaurant Group นั่นเองนะฮะ แน่นอนเพียงแค่กระแสข่าวที่เกิดขึ้นร้านยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ทำให้ในเช้าวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมเนี่ยหุ้น M ของ MK บวกกลับขึ้นมาเลย สะท้อนการตื่นตัวในเรื่องนี้มากทั้งในมุมของนักลงทุนแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเราๆแหละค่ะ หลายคนก็เลยอดคิดไม่ได้จริงๆว่าร้านนี้เนี่ยพี่ใหญ่อย่าง MK เขาไม่น่าจะมาเล่นๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ อันดับแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้คงราคามาด้วยราคา 219 บาทต่อหัวนะคะ ซึ่งนั่นคิดแบบเน็ตๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ 275 บาทเน็ตเนาะ รวมเครื่องดื่มแล้วก็ VAT 7% กินได้ 60 กว่าเมนูไม่อั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ในเฟสเดียวกันกับ 2 เจ้าดังไปเป็นที่เรียบร้อย เวลาเปิดปิดก็เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยคือ 11 โมงจนถึงตี 5 พอไม่ได้ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยออกมาตั้ง outdoor ข้างนอกแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของเวลาเปิดปิดแล้วก็ที่จอดรถอะไรเนี่ยมีความสะดวกสบายเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้โดยเฉพาะกลุ่มตลาดกลางแล้วก็กลุ่มแมสนั่นเองค่ะถ้าไม่บอกว่าเป็นคู่แข่งเนี่ยก็คงไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะแต่หลายคนก็สงสัยนะคะว่าที่ MK เนี่ยกระโดดแยกแบรนด์มาจับลายสุกี้บุฟเฟ่แบบนี้แข่งตี๋น้อยแข่งกับลัคกี้สุกี้เนี่ยเป็นเพราะผลประกอบการของ MK เข้าขั้นวิกฤตแล้วหรอต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูผลประกอบการในช่วง 5 ปีให้หลังมาเนี้ยจะเห็นว่าอัตราการเติบโตของรายได้ระหว่าง MK แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมันค่อนข้างจะมีอัตราการเติบโตที่แตกต่างกันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดค่ะโดยสุกี้ตี๋น้อยมีอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดกำไรเนี่ยแตะพันล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยผลประกอบการโดยรวมนักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่ามีโอกาสจะแตะหมื่นล้านบาทได้ไม่ยากค่ะสวนทางกับ MK นะคะที่แม้จะมีผลกำไรต่อเนื่องอยู่นะคะแต่อัตราการเติบโตลดลงนะคะชะลอตัวค่ะแล้วก็สัดส่วนของกำไรเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างจากคู่แข่งในแบบที่สบายใจได้นักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ MK เขายังไม่ได้วิกฤตค่ะงบการเงินของเขายังคงมีกำไรแต่เพียงแต่หากปล่อยสถานการณ์เอาไว้แบบนี้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าอาจจะใช้คำว่าไม่วิกฤตต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ต้นปี 2568 ตลาดสุกี้เจ้าดังในประเทศไทยแข่งเดือดมากๆ เป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เห็น MK สุกี้นะคะกระโดดมาแตะลายบุฟเฟ่แล้วก็ยอม dump ราคาตัวเองลงมาเหลือ 299 บาท 19 รายการเมนูอาหารสั่งได้ไม่อั้น แม้แน่นอนในกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมองว่าอย่าทำกลยุทธ์สงครามราคา เพราะมันไม่ใช่การแข่งขันที่จะทำกำไรได้ในระยะยาวแบบยั่งยืนค่ะ แต่ MK เขาออกมาเปิดเผยนะว่าไอ้แคมเปญนี้ของเขาเนี่ยมันสามารถกระตุ้นยอดขายของเขาได้จริง เพียงแค่ 4 วันหลังจากที่เปิดแคมเปญนี้มายอดขายก็พุ่งขึ้นไปกว่า 49% แล้วก็ได้รับกระแสเสียงตอบรับที่ค่อนข้างจะดีเลยแหละค่ะ แต่กระนั้นถ้าพูดตรงๆเนี่ยวัตถุประสงค์หนึ่งของ MK ที่เขาตัดสินใจกระโดดมาแตะแคมเปญนี้นอกจากเป็นการสร้าง awareness สร้างยอดขายเพิ่มกระตุ้นยอดขายแล้วเนี่ยโอ้ว่าเขาคงอยากจะแย่งชิงส่วนแบ่งลูกค้าใช่ไหมจากกลุ่มกลางและก็กลุ่มแมสมาจากตี๋น้อยแหละ แต่ว่าแน่นอนพอแคมเปญเป็นแบบนี้ราคาถ้าเทียบเท่าตี๋น้อยพอเขา dump ราคา MK dump ปุ๊บตี๋น้อยก็ dump ลงมาตาม อย่างที่เขาเคยบอกไงคะว่าสงครามราคาอย่าทำใครเริ่มก่อนมีโอกาสเสียเปรียบมากกว่าถูกไหมฮะพอ MK dump ตี๋น้อยก็ dump ลงไปและ dump ได้ในราคาที่ถูกกว่า ที่ผ่านมา MK กับตี๋น้อย branding ต่างกัน กลุ่มเป้าหมายต่างกัน การจะใช้ MK เป็นม้าศึกในตลาดสุกี้บุฟเฟ่อาจจะเป็นเรื่องยาก การปั้นแบรนด์ใหม่อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า แล้วก็สอดคล้องกับทิศทางที่นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมองด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะที่สุดท้ายแล้ว MK จะคลอดแบรนด์น้องใหม่ออกมาโดยมีชื่อว่า Bonus SUKI ค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมองให้ดีนะคะว่า Bonus SUKI มีความน่ากลัวแค่ไหนจะสามารถยึดตลาดนะคะสุกี้บุฟเฟ่เนาะตลาดชนชั้นกลางล่างเนาะกลุ่ม mass รวมถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เท่าตี๋น้อย หรือลัคกี้สุกี้ทำเอาไว้ได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าแข่งขันในเรื่องราคาโอบอกเลยว่ายาก สิ่งที่ต้องแข่งขันที่ผู้บริโภคยุคปัจจุบันให้ความสำคัญคือประสบการณ์ที่พวกเขาจะได้รับจากการที่หยิบควักเงินในกระเป๋าพวกเขาไปใช้บริการ อย่าลืมนะคะว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ข้าวยากหมากแพง คนตัดสินใจไปใช้บริการร้านอาหารนอกบ้านน้อยลง แล้วก็ใช้แบบจำกัดเลือกสรรมากขึ้น แม้ว่าบุฟเฟ่เนี่ยจะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเขามีอำนาจจะกินเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเขาไปกินแล้วเนี่ยแต่เนื้อมันเหนียวเหนียวคุณภาพมันไม่อร่อย น้ำซุปมันไม่โอเค เขามีประสบการณ์แย่ปั๊บเขาอาจจะไม่กลับไปใช้บริการอีกเลย รวมไปถึงโซเชียลมีเดียบอกต่อได้ไวมากๆ สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ร้านทุกร้านจำเป็นต้องนำมาแข่งกัน รวมไปถึงบริการที่อบอุ่นแล้วก็ประทับใจ อย่าลืมนะคะว่าการที่ MK เนี่ยร้องเพลงเต้นๆในช่วงแต่ละช่วงเวลาที่เขาได้ทำตลอดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ฉกคะแนนรอยยิ้มของลูกค้าได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นเสน่ห์นะคะที่จนถึงปัจจุบันเนี่ย MK ยังคงถูกพูดถึงในเรื่องของการให้บริการที่ใส่ใจแล้วก็อบอุ่นอยู่เลย ถูกไหมคะ ลูกค้าส่วนหนึ่งเติบโตมาแบบนี้ลุกขึ้นมาเต้นหมุนๆของ MK เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า โบนัสสุกี้เนี่ยเอาสิ่งนี้เหล่านี้ที่ MK เคยมีมาใช้ สร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองโอ้บอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอันตรายแล้วก็ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับสุกี้ตี๋น้อยแล้วก็ลัคกี้สุกี้ในการที่จะแข่งขันกันต่อไป เพราะคุณลองคิดดูสิว่าขณะวันนี้ที่อัดเทปอยู่ 14 กรกฎาคมร้านยังไม่เปิด แต่ว่าในเรื่องของการโปรโมทประชาสัมพันธ์โอ้เชื่อว่าเขาไม่ได้จ้างเนาะหรืออาจจะจ้างก็สัดส่วนที่น้อยมากๆ คนยังรับรู้เป็นข่าวในหน้าสื่อหลามากขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าร้านเปิดจริงๆ แถมมีโปรโมชั่นล่อใจ 1 แถม 1 อีกเนี่ยโอ้ว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาจะสามารถที่จะดึงคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าหลักของตี๋น้อย แล้วก็ลัคกี้สุกี้ให้ไปเปิดใจลองชิมได้อย่างแน่นอน แต่จะรักษาเอาไว้ได้ไหม ก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับแล้วล่ะค่ะ จะเป็นตัวตัดสินทั้งหมดและว่าใน 3 เจ้านี้ เจ้าไหนจะครองใจผู้บริโภคยุคปัจจุบันได้มากกว่ากันสำหรับสมรภูมิบุฟเฟ่สุกี้ในประเทศไทย นั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่อยู่รอดค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะคะว่าถ้ามีโบนัสสุกี้ไปเปิดแถวบ้านคุณเนี่ย คุณจะไปลิ้มลองหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะให้เขาไปเปิดที่สาขาไหนอ่ะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเล่นๆใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันทำให้คุณรับรู้ข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นประจำวันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็โอฝากหน่อยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อนะคะ ไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้โอด้วยนะคะ